ร้านยีนลีวายเชียงรายสวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ เป็นสินค้าล็อตใหม่ทุกตัวเลย 10 ตัวนะคะ จะมีเป็นคละไซส์นะคะ จะมีเอว30เอว33 34 แล้วก็ 36 นะพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมได้เลย เริ่มกันที่เอว30 ก่อนนะคะ 30 มี 4 ตัวรีวางกัน501 ป้าย R รหัส 14108 เอว30ยาว 38.2 ปลายขา 7 นะคะนี้ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มแตะซ้ายเป้าเต็มนะคะ สีเข้มทั้งตัวแบบนี้เลย ปลายขาเป็นรอยพับขานะคะ ปลายขาเดิมๆนะคะพี่ตัวนี้รางสวยมาก สีเข้มๆผ้าเต็มมากนะคะ ตัวนี้กระดุมอยู่ครบนะคะ กระดุมมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะคะ เป้าเต็มนะคะ ประเทศอียิปต์ค่ะ เลขกระดุมตัวนี้ 4649 นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย สีเข้มทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ สีสวยมาก เอว30 เป้าเต็ม ตุกเต็มนะคะ รางขึ้นชัดทั้งสองข้างเลยนะคะเอว30รีวายงาน501 ป้ายหนานบีอีรหัส14133เอว30ยาว 39 ปลายขา 7 ลักษณะเนื้อผ้านะ เป็นผ้าหนานิ่มแตะซ้ายสวยมาก หน้าผ้าเต็ม ปลายขาเต็มรางสวย กระดุมมี 5 เม็ดนะคะ งาน 501 พรีเมียม ป้ายแคร์ด้านบนมันขาดนะคะตัวนี้เนาะ เลขกระดุม 3813 นะคะ เดี๋ยวน้องขึ้นประเทศให้ว่าตัวนี้มาจากประเทศไหนนะคะ สภาพด้านหลังนะคะ สวยมากเนื้อผ้าคือสวยมากเลยพี่ งานพรีเมียมเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีงาน BE นะ ต้องจัดแล้วสักตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นสี Midnight นะคะ รหัส 14102 งาน 501 ยาว 43 ปลายขา 7.5 นะ นี่นะคะด้านหน้าเนาะ ตัวนี้จะเป็นสี Midnight สีเสมอกันทั้งตัวเลย ปลายขาเดิมๆนะคะ เป้าเต็มนะคะพี่มีถลอกตรงตะเข็บเป้าหน่อยนึงนะคะ กระดุมมี 1 2 3 4 5 ตัวนี้ผลิตที่ประเทศตุรกีนะคะ เลขกระดุมที่ 01 นะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนานิ่มนะคะ ไม่ขาดไม่ปากไม่เปื่อยนะคะ ใครชอบสี Midnight ก็สามารถจับตัวนี้ได้เลยนะคะเอว30 ตัวนี้เป็นผ้าฟอกรีวางาน501 ป้ายหนัน 501 Type S นะคะพี่ รหัส 14134เอว30 ยาว 41 ปลายขา 6 ค่ะ เนื้อผ้าด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะลานสวยมาก ปลายขาไม่ขาไม่ปากค่ะ ไม่ฉุนเป้าเต็มด้วยล็อตนี้เป้ามาเต็มสวย นะคะตำหนินี่คือมีน้อยมาก ตัวนี้เป้าเต็มนะคะมีจุดสีเลอะตรงใกล้ๆเป้า1จุดนะ ซักออกค่ะ กระดุมมี1 2 3 4 5นะคะหูมีครบนะคะตัวนี้ผลิตที่ประเทศไชน่านะคะ เลขกระดุม3269นี่ด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็นผ้าฟอกแบบนี้เลยนะคะ ขาจะเล็กนิดหนึ่งนะพี่ตัวนี้นะ ตัวนี้รีวางาน501ป้าย R รหัส14111เอว33ยาว42ปลายขา 7.5 ลักษณะเนื้อผ้าด้านหน้านะคะ เนื้อผ้าหนาค่ะเนื้อผ้าหนาใส่สบาย ปลายขาก็จะมีร่องรอยการใช้งานนะคะ ขอพี่ๆที่รับได้ กระดุมอยู่ครบนะ ตัวนี้ผลิตที่ ประเทศอียิปต์นะคะ เลขกระดุม4985ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะสีสวยทรงสวยค่ะพี่ ปลายขามีรอยการใช้งานนะคะ โดยรวมสวยค่ะพี่ตัวนี้รหัส14099นะคะ ยาว33ยาว 44.5 ปลายขา8นะคะเป็นผ้าหนานิ่มแตะทรายนะสีดำสนิททั้งตัวเลยดำผ้าหนาแตะทรายปลายขาเดิมๆนะคะ ปลายขาเดิมๆสีดำสวยมาก กระดุมนะคะกระดุมมี1 2 3 4ปกติเนี่ยจะมี5เม็ดนะคะพี่ๆคนไหนที่ซื้อไปเนาะพี่เนาะ ตัวนี้กระดุมหายไป1เม็ดค่ะ นะคะ มีตำหนิตรงกระดุมหายไป1เม็ดนะ นี้ผลิตที่ประเทศปากีสถานนะคะเลขกระดุม092นะด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะคะตัวนี้ด้านหลังนี่คือ ไม่มีรอยเปื้อนนะพี่ปลายขาก็จะมีรอยพับขานิดนึงนะคะ มีตำหนิแค่ตรงกระดุมหายไป1เม็ดค่ะพี่รีวางาน501รหัส14117 L 34ยาว 40.5 ปลายขา 8.3 ด้านหน้านะคะตัวนี้ เป็นผ้าหนานิ่มแตะทรายสีเข้มๆขึ้นเฟไปขาตัดมาแล้วนะคะ ตัดมาสวยอยู่ค่ะพี่ไม่ได้ดูน่าเกลียดขนาดนั้นนะใส่ได้อยู่นะคะพี่ สีบลูยินผ้าหนาแตะทราย เป้าเต็มนะคะตัวนี้ กระดุมมี1 2 3 4 5กระดุมอยู่ครบตัวนี้ผลิตที่ประเทศศรีลังกานะคะเลขกระดุม906ค่ะลักษณะเนื้อผ้าเนาะจะเป็นผ้าหนา ไม่มีรอยเปื้อนนะคะสีสวยเลยพี่ใส่ทำงานได้เลยนะ กระเป๋าป้ายแคร์ป้ายครบนะคะตัวนี้ตัวเมื่อกี้ว่าเข้มแล้วตัวนี้เข้มกว่านะคะ รีวางาน501รหัส14101 L 34ยาว41ปลายค่ะ 7.5 สีเข้มทั้งตัวเลยนะคะเนื้อผ้าหนานิ่มใส่สบายสีเข้มแบบนี้ทั้งตัวเลย เป้าเต็มนะคะลูกค้า กระดุมมี 5 เม็ดนะคะ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศศรีลังกา เลขกระดุม906 ค่ะนะคะ ด้านหลังนี่คือสีเข้มมาก ตัวนี้สีเข้มเสมอกันทั้งตัวทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยสีเดียวกัน สีสวยมากพี่นะคะ ใครที่ชอบสีบลูยีนเข้มๆแนะนำเลย นี้รีวางาน501 รหัส 14119 ยาว36 ยาว 36.5 ปลายขา 8.3 นะ เป็นผ้าหนานิ่มแตะสายอาจจะสั้นนิดนึง มีสกิดตรงด้านหลังนะคะ ตรงก็ใกล้ๆกระเป๋าด้านหลัง นี่นะคะ สีเข้มทั้งตัวเลยลายสวยมากตัวนี้ ปลายขาตัดมาแล้วนะคะ ปลายขาไม่เดิมนะคะ ลายสวยสีเข้มผ้าหนาแตะสายนะ เป้าเต็มนะคะ กระดุมมี 5 เม็ดค่ะ ตัวนี้ป้ายแคบินไปแล้วนะคะ เลขกระดุม 4985 นะ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศอียิปต์ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ให้ดูทางด้านหน้าด้านหลังเลยเนาะ จะได้แบบตัดสินใจได้ถูกนะคะ นี่ด้านหลังสวยมาก ตัวนี้แนะนำสำหรับพี่ๆที่สูง 160 หรือว่า 165 ใส่ได้นะคะ ตัวนี้เนาะงาน501 รหัส 14092 ยาว36 ยาว39 ปลายขา 8.2 นะคะ ลักษณะเนื้อผ้าตัวนี้ผ้าหนานิ่มนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มลางสวยปลายขาเดิม แล้วก็มีสะกิดตรงหัวเข่า เป้าเต็มนะ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ เลขกระดุม 4093 ค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็สวยนะ ด้านหน้าด้านหลังสวยเลยนะคะ ยาว36ค่ะพี่ตัวนี้นะ ลานสวยด้วยนะคะลานนี่คือครึ่งทั้งสองข้างเลยนะพี่ หากพี่ๆท่านใดที่สนใจรหัสไหนหรือว่าสนใจดูเอวไซส์ไหนเพิ่มเติมนะ สามารถที่จะติดต่อหรือว่าสอบถามเบอร์นี้เข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ